ตอนนี้ครูริชี่จะมาชวนให้เพื่อนๆช่วยกันคิดว่าจริงๆแล้วศาสนาพุทธเนี่ยไม่ควรจะเรียกว่าศาสนาเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าศาสนาเนี่ยมันคือมันเหมือนกับเป็นแค่ความเชื่อแต่จริงๆเนี่ยพอเราศึกษาลึกๆจริงๆแล้วเนี่ย พุทธศาสนาเนี่ยหรือคำสอนของพุทธะที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นหลักการสัจธรรมความจริงอันสูงสุดซึ่งมันเป็นอะไรเป็นการที่วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเนี่ยที่ยุคควอนตัมฟิสิกส์เนี่ย เขาตามพิสูจน์คำสอนพุทธะเนี่ยตามพิสูจน์มาแล้วก็เริ่มปรากฏออกมาว่ามันเป็นความจริงเป็นความจริงเป็นความจริงแม้แต่ไอน์สไตน์ยังยอมรับเลยว่า พุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่มีความจริงที่วิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์เลยเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ตามนั้นเลยจริงๆดังนั้นจริงๆแล้วพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ใช่ศาสนาไม่ใช่เป็นศาสนาไม่ใช่ความเชื่อแต่มันเป็นความจริงอันสูงสุดดังนั้นเพื่อนๆ ขอให้ใครที่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นแค่ความเชื่อฉันไม่มีศาสนาฉันไม่มีศาสนา ไม่ใช่เพื่อนๆขอให้เพื่อนๆเนี่ย มาพิจารณาดีๆว่าจริงๆคำสอนพุทธะเนี่ยเป็นกฎกฎแห่งพลังงานกฎแห่งธรรมชาติกฎแห่งความเชื่อซึ่งถ้าเราปฏิบัติตามท่านเนี่ยเราก็จะได้รับ ได้รับอะไรได้รับความสุขความอยู่รอดปลอดภัยในชีวิตตั้งแต่โลกนี้ยันโลกหน้าเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นคำสอนพุทธะที่แท้จริงเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างมากเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นมรดกยิ่งกว่ามรดกของโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่าเป็นการเปิดเผยความจริงของโลกของธรรมชาติ